อ่ะมาอ่านตามครูกันต่อนะครับ พัก พอพานไม่หันอากาศกอไก่พออะกอพัก เก่ง กอเองอเกงไม่เอกเก่ง เกิด กอเออดอเกิด เชิญ ชอเอยอเชิญ ร่วน รออัวนอรวนไม่เอกร่วน ร่วม รออัวมอรวม เกรง กรอเองอเกรง ครับ คอรออะบอครับ พลิก พอลออิกอพลิก อยาก อยอากออยาก หนึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง หลวง หอลออัวงอหลวง อาสา ออาอา สออาสา วิธี วออิวิ ทออีที น้ำป่า นออำนำไม่โทน้ำ ปออาปาไม่เอกป่า มะรืน มออะมะ รออือนอรืน ทำงาน ทออำทำ งออานองาน ว่าจ้าง วออาวาไม่เอกว่า จออางอจางไม่โทจ้าง ใจหาย จอไอใจ หออายอหาย เสียหาย สอเอียเสีย หออายอหาย หน้าเสีย หอนออาหนาไม่โทหน้า สอเอียเสีย ไหลบ่า หอลอไอไหล บออาบาไม่เอกบ่า ข้างล่าง ขออางอขาง ไม่โทข้าง ลออางอลาง ไม้เอกล่าง กำนัน กออำกำ นออะนอนัน ลงมือ ลอโองอลง มออือมือ ตกลง ตอโอกอตก ลอโองอลง ตกลง จำนวน จออำจำ นออัวนอนวล ทางการ ทออางอทาง กออารอการ ต้องการ ตอองอตอง ไม่โทต้อง กออารอการ พยักหน้า พออะพะ ยออะกอยัก พยัก หอนออาหนา ไม่โทหน้า บริเวณ บอบอ รออิริ วอเอนอเวน บริเวณ ปลอดภัย ปลออดอ ปลอด พอ ไอ ภัย ปลอดภัย นะครับ น้องๆลองฝึกสะกดให้คล่องนะครับ เมื่อน้องๆคล่องแล้ว ลองมาอ่านอีกครั้งโดยไม่สะกดดูนะครับ ลองดูอ่านตามครูนะครับ พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน ร่วม เกรง ครับ พลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย หน้าเสีย ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย เห็นไหมครับน้องๆในบทนี้คำศัพท์จะเยอะขึ้นมากเลยนะครับน้องๆจะต้องเริ่มอ่านโดยไม่ต้องสะกดแล้วนะครับเพราะว่าจะทำให้เราอ่านได้เร็วขึ้นและก็อ่านได้เยอะขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าน้องๆยังอ่านไม่คล่องไม่เป็นไรน้องๆฝึกอ่านทุกวันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกอ่านแบบสะกดนะครับเพราะว่าจะช่วยให้เราอ่านคำคำนั้นได้อย่างถูกต้องฉะนั้นฝากไว้นะครับถ้าคลิปของครูเนี่ยเป็นคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถทำให้น้องๆสามารถอ่านภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ฝากน้องๆคลิกไลค์คลิกถูกใจคลิกแชร์แล้วก็คลิกติดตามครูด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปต่อๆไปได้เรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นถ้าฝึกฝนในหน้านี้ คล่องแคล่วแล้วไปดูหน้าต่อไปครับ